กับรายการธราดลทีวีนะครับ ว่าไม่ได้ แต่วันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft นะครับ ตอนนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็จะมาเต้นดูกัน แล้วก็ โอ้ย เต้นนะครับ เต้น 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 แล้วเบาเสียง ตอนนี้ เนี่ย มีสมาชิก ถ้าเซิร์ฟนี้ก็จะพาทัวร์เซิร์ฟนะครับ นี่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานก็มีคลิป ที่ว่าจะถ่าย เกมซอมบี้นั่นหยุดพักไปก่อนนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็จะถ่ายนะ แต่คลิปต่อไปก็จะถ่าย เกมซอมบี้แน่นอน โอ้ยโทษ <laughs> อันนี้ KIWQ นะครับ แล้วก็ Part แล้วก็ GUG แล้ว KOKO นะครับ คลิปนี้อาจ จะสั้นไปนิดหนึ่ง แต่ก็นี่คือแคลนผมนะครับ คือแคลน อะไรมีเรื่อง <laughs> อะไรนะ เมาแล้วเมา ใครเมา แล้วเราก็จะเต้นโชว์สักนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวโย โยโยโย โอ้หลอก ตีกันหน้าเวที เอ้ย แคลนอย่าตีกันดิ เฮ้ย มันไม่ใช่ PVP นะ เอาละครับ แคนผมมี PVP เกิดขึ้น ตอนนี้ก็ เกิดการทะเลาะวิวาทอย่างหนักนะครับ <laughs> ไปเล่น PVP สิ มาเล่นที่นี่ทำไม หน้าเวที <laughs> ตีกันหน้าเวทีนะ เมาแล้วเมา เมา ชวนเล่น PVP ดีกว่า PVP อ๋อ อาจจะมีเสียงพูดรบกวนนิดหนึ่งก็ นะครับ นี่ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้ก็ GUG ได้ เปิดตัวกับพาร์ทนะครับ PAT แล้วก็คุณคิว ก็โดนตีอย่างหนักก็จะตายแล้ว <laughs> แล้วก็ไอ้ YouTube นี่ก็ ไปทางขวานะครับ ลุมพาร์ท นะครับ คิวก็โอเค มาต่อยนะครับ มาต่อยคิวนะครับ ก็ตอนนี้พาร์ทก็ไปตั้งหลักที่เวที และคนหนึ่งก็กำลัง เอ้ย เอ้ย ที่สูง เล่นที่สูง <laughs> พาร์ทเดทไปแล้ว ใครคาเนี่ย KILL หรือเปล่า แล้วก็จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ ผมอาจจะไม่ใส่ intro หรือใส่ intro ก็นะครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ